โอ้ย
ตลาดพระโขนงคึกคักว่า
หญิงแจ่มด้วยเว้ย
พวกเรา ลุย
ไอเอ มึงไปทำอะไรมาวะ ฟันขาวปีเลยอ่ะ
สกปรกว่ะเอ
ไอ้เผือกไอ้เต๋อ กูขอคุยด้วยหน่อยดิ
อะไรของมึงอีกวะไอ้ชิน
แม่กูเคยบอกว่า มีแต่ภูตผีปีศาจเท่านั้นแหละ ที่จะมีฟันขาว หรือว่า
พอเลยนะพวกมึงอ่ะกี่ภาคกี่ภาคก็หากูเป็นผีอยู่ได้ตั้งแต่สี่แพร่งแล้ว
สี่แพร่งมันก็เป็นผีจริงๆไม่ใช่เหรอ
ห้าแพร่งกูไม่ได้เป็น
แล้วทำไมฟันมึงถึงขาวอย่างนั้นวะ
กูเห็นนี่มันวางที่ท่าน้ำอ่ะกูก็เลยมาสีฟันดู
Close up ไว้นาวขาวปี
หลวงพ่อมีวิธีไหนอีกไหมที่จะพิสูจน์ได้ว่าอีน่ามันผีอ่ะ
มีสิ แต่พวกโยมต้องไปเอาเส้นผมของอีนาคมาให้ได้
เอ่อแต่ผมว่าหลวงพ่อไว้ทรงนี้ก็เหมาะดีอยู่แล้วนะครับ
โอ้ยพูดอะไรของมึงเนี่ยหลวงพ่อจะผมอีนาคมาทำพิธี
อ้าวจะไปรู้เหรอนึกว่ามาทำวิก
แล้วเราจะเอาผมอีนางมาได้ยังไงวะ
เอาไงดีวะ กูนึกออกแล้วไอชินเดี๋ยวมึงทำเสียงไอแดงร้องนะอีนาคจะได้ออกมาดูเราจะได้แอบเข้าไปหาเส้นผมอีนาคในห้องกัน
เออดีว่ะ ไอชินเร็วร้องเร็วร้องเสียงเด็กเร็ว
แว่แว่แม่จ๋าแดงอยู่นมแดงอยู่นมแดงอยู่นม
หิวนมหิวนมไอแดงมันเพิ่งกี่เดือนเองมึงพูดซะคล่องเหมือนสรยุทธ์เลยเนี่ย
อยากมัน
ไม่มีเลยวะเฮ้ยคุณนึกออกแล้วหาที่หมวกดิต้องมีผมมีนาคอยู่แน่เลย
มึงเคยเห็นอีนาคใส่หมวกหรือไงล่ะ
งั้นที่หมอน เฮ้ยอีนาคไม่มีผมร่วงเลยว่ะเอาไงดีวะ
นี่ไง เฮ้ยทำไมมันหยิกๆวะ
อืมนั่นมันขนนะแค่มาก
โอ้ ผมมีนาคยาวสรวย แข็งแรงจากโคน ไม่มีขาดหลุดร่วงเลยอ่ะ
พูดอะไรของมึงเนี่ยอย่างเขาโฆษณาทีวีนะ
เฮ้ยถ้าเราอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือว่ะ แล้วไหนเสือ
เห็นไหมผมมีหน้าแข็งแรงจริงๆด้วย
ลอรีอัล คุณ